สวัสดีพี่น้อง ที่เก่าละ มื้อนี่ บ่เป็นเซฟแต่ว่าอยากเป็นเซฟกระทะห่างคือเพิ่น สิอ่อม เชียงในไก่พี่น้อง นี่เครื่องในไก่สดสดสด ลงไป ใส่ลงไปโลด การให้กับเขามันมีหลายวิธี มันมีร้อยแปดวิธีบ่ได้พี่น้อง ว่านของดูพี่น้อง พูด ผู้ทายกินกันนอนอยู่พุ่นละเบิ่งเอารถซิมฝีมือ บ่เป็นเซฟดอกแต่ว่า อยากเป็นเซฟตะกี้ไปเฮ็ดหยังครับไปหาตัดอ้อย หาตัดอ้อย เครื่องเราก็เตรียมมาแล้วนี่เด้อ หัวใส่ไข่คือตะไคร้อันละตำใส่บักพริก น้ำหอมหัวแดง ใส่ปลาแดกจักหน่อย เนี่ย มันมีหลายวิธีครับการเฮ็ดกับข้าว คนจักหน่อย ไฟมันก็บ่แห้งดอกไฟเตาถ่านเตาฟืนพี่น้อง อืม คนขวามันเข้ามันสุกจักหน่อย อืม จังสิได้พี่น้องนี่ได้นะ โอ้ยสิทธิ์คือเพิ่นสนอก <laughs> สิลองสิทธิ์คือเพิ่น โอ้ยเชียงไว้อื้อ อื้อ อืมหัวเล็กน้อย โอ้ยไม่ต้องห่วงพี่น้อง มีหลายวิธี โอ้ ว่างไก่หวดมีดก็ได้ นี่หักเข้า หักกระใส่ หลายอย่างเด้อต้นหอม อ้วนอ่ะ ได้เบิด มันมีหลายวิธี การเฮ็ดกับเขาวนะร้อยแปดวิธีพุ่นละ เอาที่สะดวกเด้อพี่น้องเด้อใส่กับเขาว นี่ ใส่หางลงไป หยอดน้ำจักหน้อยกันออม อืม งดใส่รสผัก นี่ อือ เสียบคือเก่า น้ำปลาเครื่องปรุง ใส่หลายเริ่มสิเข้มดิ ผงนัวพี่น้องขาดบ่ได้เลย ใส่หลายแซ่บหลาย อ้วนน่ะเองไหน คือว่าพี่น้อง โคนบาทนี่ มักไปเปื่อยตัวพี่น้อง กูน่ะ สิเบิ้ง โอ้หักแล้วหักแล้ว ขั้นตอนสุดท้าย ขาดไปเด้อ สูตรออม นี่ ปักพริกผงน้องบอกไว้ก่อน โอ้ลงไป จะตายว่าเรื่อง เอาหัวพี่น้อง เพิ่มความหอม คน อุ้ยเบิ่ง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 พี่น้องเฮ้ย สุดยอด อ่ะเออเออโอ้ยเฮียเฮียเกือบไม่ได้กิน <laughs> เอาลองเห็ดเบิ่งเด้อออม แซ่บคือเก่าขอบคุณหลายๆครับขอบใจหลายพี่น้อง ที่ตอนที่ตามคลิป เก้าที่สอง